สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนขอต้อนรับสู่รายการ FI Channel นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Minecraft กันอีกแล้วนะครับ เพิ่มเสียงเพลงก่อน โอเค ประมาณนี้แหละ นะครับ ก็โอเค เดี๋ยวเรามาต่อเลโก้ไม่ใช่ <laughs> เดี๋ยวเรามาต่อไอ้นี่กันเลยดีกว่านะครับ โอเค นะครับ งั้นก็ อะไรวะ อ๋อ ใช่ใช่ลาวา งั้นก็เดี๋ยว เผา อ้าว กำอ๋อโอเคได้เยอะอยู่ นะครับ โอเค งั้นเราก็เอากระจกมาใส่ตรงนี้นะครับ ก็น่าจะเสร็จ part นี้แหละอ้าวถูกดูด คือมันเร็วมากเลยนะพอเปิดเนี่ยบอกเลย มันเร็ว เร็วเหนือแสงอ่ะเนี่ยแป๊บเดียวดูดละเอ้ยอ้าว มีตกลงมาตายตัวหนึ่งด้วยครับมา อันนี้ขอเปลี่ยนหินก่อน เห็นหินนี้แล้วไม่ชอบครับ เปลี่ยนเป็น cobblestone ก่อนนะ แล้วค่อยไปเปลี่ยนเป็นหินอื่นทีหลังนะครับ นะครับ ก็เห็นน้องคอมเมนต์มานะว่า ID แท้ราคาเท่าไหร่กันนะ ก็อาจจะแพงหน่อยครับ ถ้าเกิดในราคาแบบไทยๆเลยก็เป็นพันนะครับ แต่ถ้าเกิดอยากถูกๆก็ไอ้นี่ครับ ซื้อตรงตรงเลยฮะ ไอ้ซื้อตรงที่ว่าคือ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ผมขอใส่นี่ก่อน เดี๋ยวเพลินพลาด โอเค ซื้อตรงที่ว่าหมายถึงแบบ จากเว็บเลยนะครับ จากเว็บมาเลย นะครับ ราคาอยู่ประมาณ 24 ปอนด์นะครับ ก็ เอ้ย ปอนด์ เท่าไหร่วะ ปอนด์หรือ น่าจะปอนด์อ่ะ นะครับ ไอ้ที่เว็บนะฮะ ไม่ใช่นะ <laughs> นะครับ น่าจะประมาณ 25 ปอนด์ละมั้ง ถ้าจำไม่ผิด อันนี้ผมก็จำราคาไม่ได้ โอเคนะครับ งั้นเราก็ตามทฤษฎีเดินครับ ใส่ลาวาครับ เอาลืมทำป้ายอีก กำ เอ้ย ต้องไปทำป้ายมาอีก เอ้ย Jesus Christ โอเค นี่มีกระจกเหลือเอามาด้วยเลย เห็นมีน้องบอกว่าอยากให้พี่ไปหาแร่ใช่ไหมเดี๋ยวค่อยนะครับ พานี้ขอสร้าง อันนี้เสร็จก่อนแล้วก็จัดของในบ้านนะครับ โอเค เอ้ย เอาป้าย อันนี้เอามาทำสติ๊กก่อน เอ้ย อะไรหมู มันหลุดออกมาหรือเปล่าวะ ไม่น่าจะหลุดได้หรอก เอา ลืมอีก เอ้า กำ ใช้ไม้นี้แล้วกันนะครับ เอ้า โอ้ย วืดวืดวืด เล่นหน้าจอเล็กไง ปึ๊บ จึ๊บ จึ๊บ เยี่ยมนะครับ Wooden Wood Trapdoor นะครับ ไซส์นะครับ เอ้ย 4 อันเด้ ขาดอีกอัน ปึ๊บ นี่อาจจะ นะครับ โอเคนะครับ เราก็เอาป้ายนี้มาทำอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรวะ ไอ้นั่นนะกันลาวาล่วงอะ <laughs> ไม่รู้จะพูดว่ายังไงดี ตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกัน อาจารย์โอเค เราจะให้ลาวาไหลมาฝั่งนู้นนะครับ เอ้ย อุ้ย ตกใจ อุ้ย double แม่ เอาซะสะดุ้งเลย คือกันไอ้พวกนี้ไม่ตายด้วยนะครับ ลาวาเนี่ย กาโว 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 อาจจะไม่ใช่ ตรงนี้ผมจะใส่เป็นกระจกนะครับ โอเค ทุบออก ทุบออก ตรงนี้ไม่ใช้ โอเค ถูก ตรงนี้จะเป็นลาวาใช่ไหม ครับ โอเค เราจะวางตรงนี้นะครับ เพราะว่าลาวาไหล เฮ้ย ฝนตก ตรงนั้นหิมะตกนะครับ ไม่เชื่อใช่ไหม เดี๋ยวผมพาไปดู มันอย่างนี้นะครับ ไบโอม มันตัดกันแบบสิ้นคิดมากเลยอะ หิมะตกอยู่ ฝนตกอยู่ดีๆ อ้าว นี่ครับ <laughs> ผมเห็นจุดแบ่งเลยนะครับ นี่ จุดแบ่ง Jesus Christ G Subscribe นะครับ ไม่ใช่ โอเค งั้นนอนก่อนนะครับ นอนเบย จะได้เช้าด้วย ตื่นขึ้นมา แกะขี้มูก ล้างหน้า แปรงฟัน งำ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 มีโปเตโต้นี่นะ ไม่รู้เอามาเยอะแยะทำไมนะครับ ทำไมให้ใครถามมั้ง กำ ตรงนี้เราจะใส่ลาวา งั้นเราก็อย่างนี้เลยครับ ชิป ตามด้วยลาวาเบย ถ้าใครสังเกตฮะ อันเก่าๆนะครับ หรือว่าอันสมัยนู่นสมัยก่อนนะฮะ เขาจะไปทำตรงนั้นกันใช่ไหม ทำแบบข้างบนตรงนั้นนะ อันนี้คือตัดเลยนะครับ อย่าไปทำแล้วนะครับ ผมทดลองแล้วครับ เฟลนะครับ มันเฟลยังไงเหรอ คือมันไปติดไอ้ชั้นบนมากไปทำให้ monster ไม่เกิดฮะ โอเค อันนี้ก็น่าจะได้แล้วล่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวผมขอขึ้นไปดูก่อน โอ้ย นะครับ แน่นอน 100% นะครับ ก็ลองสังเกตดูข้างบนนะครับว่ามัน มืดนะครับ ไม่น่าจะโดน อาจจะโดนหน่อยนึงอะแต่ต้องเกิดนะโอเค ตรงนี้ขอเก็บมาก่อนนะ ตรงนี้เดี๋ยว part นี้เรามาทำตรงนี้ให้เป็นห้องเลยนะครับ เป็นเผาเหล็กเลยดีกว่า นะครับ จะใช้ brick เอ้ย ไม่ใช่เผาเหล็กแต่เผาหิน โอ้ มาเผาลงเผาเหล็ก แร่ก็ยังขี้เกียจหาอยู่เหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับ เราจะทำการเผาหินนะครับ โอเค โอเค guys emergency 3 เอ้ย 4 4เดี๋ยวจัดของเพิ่มเติมฮะ เดี๋ยวครับกล่องมาไว้เลย มันมีไม้อื่นเหลือไหม ไม่มี แป๊บหนึ่งครับ แป๊บหนึ่งฮะ คำนวณอยู่ กำลังคิดอยู่ โอเค มันค่อนข้างจะใช้ความคิดนิดหนึ่งฮะในการคราฟของ โอเค อ๋อ นี่ไง วางแล้ว จึ๊บ นะครับ เดี๋ยวอีก2กล่องไปข้างล่างนะครับ งัว ไอ้ยาชิชาเฮ้ย นี่ นะครับ เดี๋ยว ต้องเอาป้ายมาติดด้วยแล้วล่ะ จะได้รู้นะครับ เดี๋ยวผมย้ายกล่องแบบนี้ก่อน มีป้ายอยู่ใช่ไหม อันนี้ก็ นะครับ ETC บางคนงงคืออะไรนะครับ มันแปลว่ากล่องอื่นๆนะครับ ใส่พวก นี่ครับ อะไรก็ได้ อะไรก็ได้ที่อยากใส่นะครับ เดี๋ยว แล้วก็ Monster นะครับ โอเค MONSTER Monster นะครับ ไม่รู้เขียนถูกหรือเปล่า แต่ติดไปก่อนครับ Monster ก็คือม็อบทุกตัวเลยนะครับ ม็อบ นะครับ โครงกระดูกนะครับ นี่ครับ มีอยู่ประมาณนี้ อันนี้ผมขอวางจัดก่อน แล้วก็ตาแมงมุม สลามบอลนะครับ นี่ นะครับ แล้วก็ เอาทำกล่องเพิ่มอีก เอ้ย ไม่ใช่กล่อง ต้องทำป้าย ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ระหว่างรอมันเผานะครับ อันนี้ก็จะทำ เดี๋ยวลงไปดูข้างล่างก่อน กล่องมัน อันนี้ อันนี้ เดี๋ยวเราจะย้ายกล่องอาหารขึ้นไปข้างบนนะครับ โอเค ไว้ชั้น3เนี่ยแหละ อันนี้ ฟู้ด อันนี้ก็ฟาร์ม นะครับ The Void นะครับ ฟาร์ม The Void กำไม่ใช่ FARM น่าจะถูกอยู่ น่าจะถูกอยู่นะครับ เดี๋ยวผมขอย้ายนะครับ ทำไมมันถึงมีฟาร์มกับ food นะฮะ ฟาร์มก็คือแบบ ของที่ยังของกินไม่ได้ แบบทำเป็นฟาร์มอย่างเดียวครับ อย่างเช่น sugar cane หรือว่าเนื้อที่ยังไม่เผานะครับ แล้วก็ไข่ไก่ แล้วก็ pumpkin นะครับ โอเค อะไรอีกเอ่ย อันนี้ food นะครับ food vacuole นะครับ กำ ถ้าใครเรียนนะฮะ ชีวะ นะครับ food vacuole นะฮะ ซึ่งผมก็ โอเคนะฮะ งั้นมาต่อกันเลยดีกว่า เด็กมาห้องนะ ไม่รู้มาทำไม เฮ้ย นะครับ โอเค จัดวางของก่อน คุกกี้ อ่ะ อันนี้ไปเลย แล้วก็ฟาร์มนะครับ นักร้องนะครับ ไม่ใช่ นี่ครับ ฟาร์มหมดเลยนะครับ อะไรที่กินไม่ได้นะครับ มันจะเข้าไปอยู่ในฟาร์มนะครับ ใครจะทำตามผมก็ได้ครับ ผมไม่ว่านะครับ ส่วนในฟาร์มอัตโนมัติยักษ์นั้น <laughs> เหมือนจะลืมมันไปแล้วนะ แต่ว่าเดี๋ยวแม่ครับ เดี๋ยว SS2 มันจะขาดตอนนะฮะ เดี๋ยวค่อยเข้าไปสอนนะครับ โอเค ช่วงนี้ก็เล่น hardcore ไปก่อนนะครับ โอเค วางไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาจัดดีๆทีหลัง แน่ pumpkin นะ pumpkin นะครับ มีอะไรอีกเอ่ย นะครับ คืออันนี้จะไม่สอนนะครับ ใน hardcore เนี่ยจะไม่สอน hardcore คือเล่นแบบสไตล์ผมเลยครับ จะไม่พูดมากเยอะแยะเท่าไหร่นะครับ โอเค เอ้ย ต้องดูก่อน <laughs> ต้องดูว่าไอ้นี่เผาเสร็จยัง 40 เอ้ย เจ้า แม่ ถึงเวลาสังหารนะครับ เดี๋ยวมันจะแหลกเกินนะครับ โอเค ยังเยอะไม่พอ อ่ะ เดี๋ยวค่อยสังหารหมู่นะครับ เขาเรียกว่าสังหารเป็นหมู่คณะ โอเค โอเค guys เหลืออะไรอีกเนาะ มันเหลือกล่องอ่ะ อีก2กล่อง อ่ะ เดี๋ยวค่อยละกันนะครับ โอเค งั้น นี่ครับ รับไม่ได้ นะครับ เผาหินจะได้หินเรียบนะครับ ตามสเต็ปนะครับ โอเค เดี๋ยวค่อย โอ้ย จะเรือทักนะครับ กำ โอเค อุ้ย ร้อนแรง ร้อนแรง Baby you are firework ตายแน่นอนครับ ยังไงก็ตายครับ ตกมาจากที่สูงไม่พอโดนลาวาซ้ำอีก ผมไม่แน่ใจว่าโดนลาวากับไอเนี่ย ไอ โอเค ได้ของ นะ โอเค เดี๋ยวเราจะ ตรงนี้เป็นประตูนะครับ เราก็จะแบบ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนให้เป็น brick หมดเลยนะครับ stone brick โอเค แล้วก็ตรงนี้ฮะ จะเว้นช่องไว้1ช่องให้พอเดินนะครับ นี่ครับ ตรงนี้เว้นช่องไว้1ช่องให้พอเดิน ตรงนี้ก็จะปิดหมดเลยฮะ ไม่เปิดให้อากาศ <laughs> ไม่เปิดให้อากาศเข้ามาเลยนะครับ ปิดไปเลย นี่ นะครับ อุ้ย กำ ไม่เป็นไร เพราะมันก็ต้องปิดอยู่แล้ว หยุด หยุดชีวิต หยุดกับคนนี้ แม้ว่ามันจะดีสักแค่ไหน หยุด หยุดความรักทั้งหัวใจ อุ้ย หยุด หยุดที่เจอคนเดียว อ้าว กำหมด เอ้ย สงสัยไม่พอว่ะ เดี๋ยวเผาเพิ่มฮะ เดี๋ยวเผาเพิ่ม นะครับ เฮ้ย นะครับ เดี๋ยวเผาเพิ่ม โอเค let's move now let's move now นะครับ บอกตรงนี้เลยแล้วกันนะ เดี๋ยวค่อยบอกท้ายคลิปนะฮะ สำหรับใครที่เล่น My Life นะครับ เว็บ My Life นะครับ ก็เอาเพลงขึ้น มันมาขัดอารมณ์นะครับ เดี๋ยวค่อยพูด จะทำเป็นกระจกดีไหมเนี่ยข้างบนนะ ทำพื้นก่อน กำแตกคามือ ร้อนแรง ร้อนแรง อื้อ อื้อ อ้า ตายเบย โอเค อุ๊ย นี่ ครับ โอเค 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 นะครับ เดี๋ยวก็ต้องเผาเพิ่มอีก เดี๋ยวไปเอาหินมาเพิ่ม ไม่พอ เดี๋ยวใช้ตรงนี้ให้มัน หมดไปก่อน เนี่ย เพลงนี่มัน สร้างสรรค์อารมณ์ อุ้ย <laughs> เฮ้ย เมื่อกี้อะไรวะ สร้างสรรค์อารมณ์ให้กับผู้เล่นจริงๆเว้ย นะครับ part นี้ไม่มีอะไรมาเล่านะครับ ไม่ได้เตรียมเรื่องมา มันได้8อันอะ เอ้ย กำ เยี่ยมนะครับ เดี๋ยวเอาประตูมาครับ น่าจะเอาไปประตูเหล็กดีกว่านะครับ จะได้ดูดี เอ้ย ประตูเหล็กนี่แหละ ดูดี นะครับ เหล็กก็เหลือใช้นะครับ ไม่รู้ว่าไปทำอะไรดี เดี๋ยวลืมไปมันใช้เหล็กน้อยกว่าเดิมแล้วนี่หว่า โอเค ทางเดินก็ไม้อะเหมือนเดิมอะ โอเค ทำไม่เกินนะครับ นึกว่าคำนวณผิด นึกว่าทำเกิน นี่ นี่ ดูดี ดูดีมีสกุล อุ้ย กำ หายมีสกุลเลย ไง เฟียวฟาวนะครับ อุ้ยกำตกในดงหมู เฮ้ย what's up what's up ครับ นี่ โอเค เผาเสร็จยังเอ่ย โอ้ย ได้นิดเดียวอยู่เลยอะ พาดูทัวร์บ้านอีกรอบ ชั้นล่างนี้ยังไม่รู้ทำอะไรเลยนะครับ มีอยู่ 1 2 3 4 บ้านมี 5 ชั้นแล้วฮะ รวมชั้นใต้ดินด้วยนะ ดูฟาร์มดิ เดี๋ยวไปต่อยแตงโม ต่อยแตงโมด้วย ต่อยแตงโมด้วย ไอเนี้ยสงสัยทำไมมันไม่โตวะ มันเป็นอะไรวะ ทำไมมึงไม่โต วัด ปลูกใหม่เลยแล้วกัน ใช้ X นะฮะ ขวาน มันจะเร็วขึ้นฮะ ผมก็ไม่เข้าใจนะครับ เนี่ย รู้สึก เนี่ย ดาบก็เร็วเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าจะเร็วไม่เท่า X นะครับ ไปเอาโบนมิลมาปลูกอันนี้ให้มันโตก่อน โบน นี่ไง เดี๋ยวไปใส่ เดี๋ยวเอาของพวกนี้ไปใส่กล่อง ECT นะครับ แล้วเราก็ อุ้ย เฮ้ย มาไงเนี่ย เฮ้ย อย่าระเบิด ขี้เกียจซ่อมบ้าน นี่ อาจจะ โห ใช้เกือบหมด โยนเบย เดี๋ยวเก็บแคคตัสนะครับ เฮ้ย ไม่ใช่ แคคตัสนั่นมันอะไรวะ ไอเนี้ย ไอที่กระบองเพชร นะครับ ชูการ์เคนนะครับ โอเค อุ้ย ตกน้ำไปอันหนึ่ง เฮ้ เห็นไหมครับ เดินรวดเร็วทันใจเลยนะครับ เฮ้ย ดีนะเนี่ย ไอที่ ไอรองเท้านี้ดีนะครับ คือ โกโก้บีครับ บางทีก็โตเร็วเกินไปนะครับ มันโตเร็วจนผมแบบไม่ทันนะ โอเค เดี๋ยวเอาไปใส่กล่องผลผลิตก่อนนะครับ ใส่แตงโม ใส่พัมกิน ไผ่ ปีไผ่นะครับ จึ๊ดจึ๊ดจึ๊ด ไม่มี อันนี้ก็ใส่ม็อบนะครับ นี่ ม็อบเบย ใส่ไป แต่ตรงนี้ก็จะทำเป็นเตียงนอนอย่างเดียวละ ย้ายของก่อน ใช่ใช่ใช่กล่อง True นะครับ กล่อง True อุปกรณ์นะครับ ผมลืมไปเลย อุปกรณ์แบบ พวกชุดหรืออะไรนะ โอเค TOOL นะครับ LOL นะครับ รอนะครับ ถ้าใครเคยเล่นนะฮะ ซึ่งผมก็ไม่เคยหรอกฮะ โอเค อันนี้ก็เป็นอุปเอ้ย <laughs> กำโยน คือมันชื่อ Flint and Steel นะฮะแต่ผมชอบเรียกว่า อะไรวะ ไฟแช็กนะครับ ก็จริงไหมล่ะ อันนี้เราไม่จำกัดเลยแล้วกันนะฮะ ว่าอันไหนจะเป็นของต่อสู้ อันไหนของอะไร ใส่ๆไปเลย โอเค เดี๋ยว ETC ข้างล่าง ไม่รู้จะเก็บอะไร มาเก็บในกล่องนี้ได้หมดนะครับ แง่โอเค ตึ๊บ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  มีชามอยู่บ้าง โอ้ย เต็ม เดี๋ยวแบ่งของก็ต้องแบ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์เหมือนกัน ธนู เอามาค้ามันเป็นหนึ่งเดียวกันเลยแล้วกัน นะครับ Fletchling นะครับ ใส่ไปเลยแล้วกันนะฮะ ทั้ง Tool และ Fighting แล้วก็นี่ ไปตกปลา มีอะไรอีก ไม่น่าจะมีแล้วล่ะ อันนี้ก็ใส่ไปครับ ฟาร์มเหมือนกัน อันนี้ก็ ใส่ฟาร์มไปก่อน แต่กินไม่ได้ กินแล้วตาย ดับแน่นอนนะ กินอันนี้ ไม่รู้จะใส่อะไร เอาแร่มาก่อน ตึ๊บ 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 อันนี้กล่องแร่นะครับ แร่แบบของสำคัญนะครับ ตรงนี้ก็กล่องหมดไปอีกกล่องหนึ่งแล้วครับ โอเค เดี๋ยวผมทุบกล่องตรงนี้ออก แล้วก็เปลี่ยนหัวเตียง แค่นี้แหละ แค่นี้แหละ ไม่มีอะไรมากนะครับ เปลี่ยนแค่หัวเตียง ส่วนกล่องนี้ก็ ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ ดูดี มีสกุลนะครับ ใช่ เผาเสร็จยัง โอเค มอ มอ จะมออย่างเดียวเลย ไม่ทำอย่างอื่นเลย เป็นอาหารให้เรานะครับ กำ กำ อุ้ย ตกใจ เฮ้ย ไอ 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 แม่จะไออย่างเดียวเลย เนี่ย ผมไม่เข้าใจนะว่าทำไมเวลาซอมบี้ตายมันต้องแบบ ไอ้เนี่ย พูดแบบภาษาไทยด้วยนะครับ แหม ซอมบี้เรียนไทย จบไทยมานะครับ จบจากประเทศไทยมา โอเค อุ้ย ตก ช่างมันนะ ต่อหลังคาให้กับ Drop Down Tower นะครับ เปิดกล่องแล้วเจอกล่องนะครับ นี่ อุ้ย โอ้ เสร็จแล้ว แง่ดูดีนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนข้างหน้าตรงนี้ด้วย ดูก่อนมัน8บล็อกหรือเปล่าวะ8บล็อกพอดีเลย นี่นะครับ การคำนวณของผม ถูกต้องนะครับ ผมไม่เข้าใจว่าทำไมมันไม่ร่วงลงมาในเนี้ย มันไม่มารวมกันนะ เล่นมาเป็นปีแล้ว ก็ยังไม่เข้าใจสักที โอเค งั้นเราให้หมูมันนั่นกันนะครับ โอเค ใช่ เดี๋ยวพาไปสำรวจ Nether ด้วยเลยละกันนะครับ part นี้ ไหนๆเวลามันก็ เหลือๆแล้วนะครับ งั้นก็ ไปสำรวจ Nether ด้วยเลยละกันนะครับ ผมเจอไอ้นี่แล้ว ไอ้เขาเรียกว่าอะไรอะ ปราสาท Nether นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรกันแน่นะครับ ก็เรียกกันว่าปราสาทนะครับ โอเค พวกเจ้าจงซ้ำกัน ตับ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  โอเค เกิดลูกหมูออกมาให้เรา ไอ้นั่นนะครับ นี่ โอเค ไปนรกกันเลยดีกว่านะครับ <laughs> พูดซะน่ากลัวเลย โอเค เฮ้ย เวทอ้าว มาไงเนี่ย กลับโลกไปเลยนะหมู กลับโลกไปเลยนะ เฮ้ย ปรับ distance ต่ำ มองไม่เห็นนะ โอเค ผมวางลายไปทางนู้นนะครับ น่าจะอยู่ทางนู้น อันนี้คือการเดา อุ้ย นั่นไงแม่งยิงมาจากไกลเลย ส่งคนครูไป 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 ตูม เย้ Return to sender นะครับ ส่งมันกลับไป ใช่ไหม สวัสดีพิกซอมบี้ โอ้ย กระตุกกระตุกนะครับ นี่ตานะครับ น้ำตาแก๊ส แก๊สเทีย นะครับ ส่งคนครูไป น่าจะอยู่แถวเนี้ยแหละ ปราสาท ถ้าจำไม่ผิด นั่นไง นี่ผมทำเป็นทางลงไว้ละ ค่อนข้างอันตรายนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวเราค่อยมาสำรวจกันใน part หน้าดีกว่านะ part นี้ไม่น่าจะถึง แถวๆ25 นาทีหรอก อุ้ย กลับก่อน กลับก่อน เฮ้ยยะ อุ้ยไม่เห็นแล้ววะ อุ้ยนั่นไงไม่เห็น อุ้ยไม่โดน โซนคูไปโดน ตูม นี่ เซอร์เองนะครับโอเคงั้นเรากลับบ้านกันเลยดีกว่า อันนี้ก็ Nether Quartz นะครับ ทำ Daylight Sensor กับ Comparator นะครับถ้าใคร เก่ง Redstone ก็น่าจะ เข้าใจกันดีนะครับแต่ผม กลับบ้านเถอะปะเรากลับบ้านเรากันเถอะ มานี่มองมองมอง ทำตาเหล่ซะอีกโอ้กลับบ้าน แหม กลับบ้านเลยพี่อ๋อโอเค พี่แกนี่นะ <laughs> มานรกเดี๋ยวก็ได้ตายกันหรอกโอเค กับโลกเราแล้ว โอเค เราได้ ghast tear มา1อันนะครับเดี๋ยว part หน้าพามาสำรวจนะครับ ผมก็ยังไม่ได้สำรวจหรอกนะครับจะได้มาเห็นกันโอเค ghast tear นะครับใส่ลงไปในม็อบนะครับ monster แหละแต่ผมเรียกง่ายๆว่าม็อบอ่ะ นี่ EDC <laughs> ใส่ไปนะไม่รู้จะใส่อะไรใส่ไปนะครับโอเคนะครับงั้นก็ขออภัยนะที่ part นี้ไม่นานเหมือน part อื่นๆนะงั้นก็เอาเป็นว่าอย่าลืมกดไลค์กับ Subscribe กันด้วยนะครับมีอะไรก็คอมเมนต์นะครับอยากให้ทำอะไรในโหมด Hardcore ก็อยากให้ทำอะไรใน Hardcore ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ Livestream วันเสาร์นะครับ1 ทุ่มถึง1 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับไปจนเรื่อยๆจนกว่าจะเลิกนะครับโอเคงั้นก็เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย คนสร้างเขาก็จะได้รู้ไงแบบเกมนี้คนมันนะครับ คนมันเล่นเยอะเราพัฒนาดีกว่านะครับ ถ้าเกิดสมมติว่ามีแต่คนเล่นเถื่อนนะ